สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนวันที่สิบหกนะครับก็ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เลขเจาะและเลขที่ผมฟันให้นะครับก็ ไม่ได้มานะครับทุกท่านเนาะ ก็มาเฉพาะตัวเลขโรงเด่นนะครับ เรามา สู้กันต่อนะครับทุกท่านนะ ดาวโจนส์นะครับ วันจันทร์นะครับคืนวันจันทร์นะ ที่สิบเก้านะครับ เลขเด่นนะครับ ผมขอวางนะครับ หกและ สี่นะครับ ตัวเจาะนะครับทุกท่าน ผมให้ไว้เป็นหกศูนย์นะครับ เก้านะครับ หกแปดนะครับ หกหนึ่งนะครับ และหกหกนะครับ สี่ศูนย์นะครับ หกสี่นะครับ หกแปดนะครับ พูดผิดนะครับทุกท่าน สี่แปดนะครับ สี่หนึ่งนะครับ และสี่สี่นะครับ ดาวโจนส์นะครับผมฟันให้ หกกันกันครับทุกท่านนะ สำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันสองตัวให้นะครับ หกศูนย์นะครับ หกเก้านะครับและตัวเบิ้ลนะครับทุกท่าน หกหกนะครับ สี่ศูนย์นะครับทุกท่าน หกสี่นะครับ และสี่สี่นะครับ เลขสามตัวนะครับ ผมวางไว้ให้เป็นสี่ชุดนะครับ สี่นะครับหกศูนย์ สี่หกเก้านะครับ สี่สี่ศูนย์นะครับและ สี่หกสี่นะครับ เรามาดูผล แนวทางสามรัฐ คืนวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม ก่อนนะครับนะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวน้ำมันนะครับทุกท่าน ก็ เข้าตัว เจาะสองสี่นะครับทุกท่านเนาะ รัสเซียนะครับ ก็ เสียดายมากๆเลยนะทุกท่านนะตอนแรกมัน อ่า ตอนที่หุ้นใกล้ปิดนะครับทุกท่าน มันอยู่ที่ห้าหกนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวแบบประมาณ สองสาม นาทีสุดท้ายนะทุกท่านนะ นะครับมันหุ้นมันปรับลดลงแล้วนะครับราคาเปลี่ยนแปลง เหลือห้าห้านะครับทุกท่านนะก็ได้เฉพาะตัวสายรุ่นนะครับทุกท่านนะ ส่วนอังกฤษแล้วนะครับก็ ตัวฟันแล้วก็ตัวเจาะก็ไม่มาเลยนะครับทุกท่านนะ ก็ต้องขอตัวทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางสามรัฐนะครับ คืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสามครับ เรามาดู เยอรมันกันก่อนนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางให้นะครับสอง เลขศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับ ผมให้ไว้เป็นสองสี่นะครับ สองเจ็ดนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสามนะครับ และสองห้านะครับ ตัว เจาะนะครับทุกท่าน ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สามนะครับ และศูนย์สองนะครับ รัฐเยอรมันนะครับผมฟันให้ สองนะครับทุกท่าน สายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันสองตัวให้นะครับ สองหนึ่งนะครับ สองห้านะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์สองนะครับ และเลขสามตัวนะครับทุกท่านผมให้ไว้เป็นสี่ชุดนะครับ แปด สองหนึ่งนะครับ แปดสองห้านะครับ และแปด ศูนย์เจ็ดนะครับ แปดศูนย์สองนะครับ มาดู แนวทางนะครับ หุ้นรัสเซียกันบ้างนะครับทุกท่าน รัสเซียนี่ผมชอบมากๆเลยนะทุกท่านนะ แนวทางสามรัฐเนี่ยผมว่า คำนวณง่ายแล้วก็ มีโอกาส ถูกนะครับ แนวทางสามรัฐนะครับ หุ้นรัสเซียนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับทุกท่านนะ ผมก็ มา แอบเสี่ยงโชคนะครับกับ เลขฟันรัสเซียนะครับทุกท่านนะ ผมก็ได้โชคประจำนะครับ ผมวางไว้นะครับเลขเด่นนะครับทุกท่านนะห้ากับสามนะครับทุกท่าน ฟันสองตัวนะครับห้าสองนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าสี่นะครับ ห้าหก และ ห้าเก้านะครับ สามสองนะครับ สามห้า สามสี่ สามหก และสามเก้านะครับ รัสเซียนะครับผมฟันให้ห้านะครับทุกท่านสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ผมฟันสองตัวให้นะครับห้าสองนะครับ ห้าสี่นะครับ สามสองนะครับ และสามสี่นะครับ เลขสามตัวนะครับผมวางไว้ให้เป็นสี่ชุดนะครับ ตามเลขฟันเลยนะทุกท่านสี่ห้าสอง สี่ห้าสี่นะครับ สี่สามสองนะครับ และ สี่สามสี่นะครับ รัฐอังกฤษนะครับ ผมขอวางนะครับทุกท่านเลขเด่น สองเลขก็ห้านะครับ สองตัวนะครับ ผมฟันไว้ให้ที่ สองเก้านะครับทุกท่าน สองสี่นะครับ สองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับ และสองแปดนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสี่นะครับ ห้าหกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับและ ห้าแปดนะครับ อังกฤษนะครับผมฟันห้าให้นะครับทุกท่านนะสายวิ่งสายรูดนะครับ สองตัวนะครับผมฟันไว้ให้นะครับ นี่ครับสองเก้านะครับห้าสอง สองหกและห้าหกนะครับ เลขสามตัวนะครับผม ให้ไว้เป็นสี่ชุดนะครับ เก้าสองเก้านะครับ เก้าสองหกนะครับ เก้าห้าสองนะครับ และเก้าห้าหกนะครับ ผมก็ขอ อวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับถูกหวยรวยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและกดไลค์กับช่องผมนะครับ